เอาจมแล้ว บ่อเลยโอ้เรียบร้อยเลย ขึ้นไหมขึ้นไหม โอ้โอ้ โอ้ขึ้นสบายเลย นึกว่าจะจม นึกว่าจะใช้สโลเหลืองแล้วเนี่ย
พี่บอยสั่งโอ้โหโม
โอ้มาขับมาขับคันนี้ไม่รู้เรื่องเลย อะไรเนี่ยขับรถเต่าแล้วผมรู้เนี่ย
เฮ้ยแต่โม่ตัวนั้นมันไวจริงนะเอ๋
ไว้ จมเรียบร้อย อ่ะ
แต่พวกม็อกซิมันมันดันเนาะปั๊มเนาะ
ไงต่อ นั้นตูดด้วยครับ
วางเลย
ไปละสโลแดง
เขาให้ขับได้เลยมันได้บอกขับเถอะ แต่อย่าไปทำให้เขาพังนะ